ครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและเอซีเมื่อทุกทุกทานเนาะเอซีไส้บนเนาะเป็นต้นเนาะตอนนี้ติ้งมาอยู่ที่บ้านน้ำหลือเนาะพี่น้องอยู่แค่ง้อทำทานมันเองอะไรแต่ว่าเขามาเมื่อนี้แมันอันทำอินเวนติ้งว่าจะมาพาพี่น้องมาชมเที่ยวบ้านเนาะบ้านน้ำหลือเนาะเป็นชนเผาอันเลนแตนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าชนเผาเลนแตนเนาะแต่ว่าตอนนี้ท่านมาเป็นท่านทีว่าจะมาตอนเศร้าๆแต่ว่าอากาศมัอนท่านมันหนาวชุดๆเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่เนาะ ติ้งก็เลยว่าได้มาช่วงตอนบ่ายเนาะจะมาแจ็คเครื่องให้นงนงแล,ละะาานนแล้วกนะ็จะมีฮะสาวบ้านเแ่วนี้แหละเนาะเดี๋ยวจะพาสมเบึงนะเนาะกับบ่มียังมาตอนไลนะ่เนาะเดี๋ยวนงนงมายืนเฝ้าแล้วเนาะติ้งได้บอกว่าจะมาแจ็คเครื่องเนาะเดี๋ยวเขาไปเบึงเนาะว่าจะแจ็คอีกอย่างให้นงนงเลยเครื่องนุนะ่งเนาะแต่มันบ่มีเสื้อกันหนาวเดี๋ยวพี่น้องมันมีเครื่องนุ่งอัหนวายนุ่งซารตอนตอนฮอนนะเนาะมันเป็นทรงเสื้อสั้นปิดก่อนน้องก็ได้ ้ผู้น้อยนี่ซื้อยังซื้ออ่อนว่าบังซื้อยังก็ว่าซื้ออ่อนจ้ะซื้ออ่อนผู้หญิงเนาะซืยังน่ะยังก็ือออโอ้ยเข้าเห็นบ่ยังล่ะาอนเขาทําได้อยู่ในนีมันเป็นเป็นศูนย์เผ่าเดียวหมดเลยว่ะศูนย์เผ่า ส่งเผาสุนเผาต้นๆอ๋อมีส่งเผากระหม้อกำแน่นๆเนาะเดี๋ยวแม่มาเบิ่งจักซ่อ๋อๆได้พูและบ่มาด้าังเอามาหลายน้อพี่น้องเพราะว่าติ่งขี่รถจักมาแล้วก็มันเส้นทางลําบากคันถ้าว่ามีรถใหญ่กจะจะเอามาลายกว่านี้เนาะโอ้ยน่าฮักแท้ ไปยืนพุนเอาบอกมาไหมมาหพี่มาค่อยๆเด้อยืนยืนเป็นแถวเลยบอกโอ้ยลูกๆค่อยๆยืนยืนเป็นแถวเด้อยืนเป็นแถวอันนี้ว่าพจะนุ่งใดนี่นะ

นบขอบใจเลยนบโอ้มีเด็กน้อยไล่เนาจะมีเสื้อคลุมผู้ใหญ่นี่ขอบใจเบิ้งอันนี้ให้พางานบอกขอาใจไม่มาอยู่จางนี้ไหมอันนี้เสื้ออันนี้คลุมผู้หญิงแน่นาะ ผู одним, mai, ้หญ si ิงผ okay. ู้หญิงฮะไว้พูทางล่างนี่เนาะอ่ะลูกซื้อยางมาพี่ก่อนให้พี่เฮ็ดซื้ออายใช่ๆเต็มเปิ้ลเอผู้ใหญ่มาเอาก็ได้ผู้ใหญ่มาเอาก็ได้เดเสื้อของผู้ใหญ่ให้จมาเอามามาเลยบ่เป็นหยังนุ่ได้เลยุดนอน เลยเวีย pues an er ังขอบใจโอ้ผู้ใหญ่หนึ่งเอาบอะอ๋อนี่เสื้อผู้ชายผู้ชายเนื่เสื้อสีฟ้าเอาบอหายดีเยขอบใจ ใจบิังลุกนุบบังน้องามขับใจอะไรเอ้ยขับใจเด้อพ่อดินี่วะนุงได้ปะได้เพิ่งพอดีขับใจเบิังลุกขับใจมั้ยเฮ้ยไอทายมอในี่แม่อ๋อนี่ผู้น้อยเนาะตัวนี้ยักเก่า ก็ใจมั้งพอใจมัอใจแดน้อยน้อยน้อเหมียนผูน้อยพู้น้อยนี่นุ่งได้ออเออโอ้าลืมเอาเครื่องคนน้อยมาไลนเนาะอันนี้ส่งให้กูดเอานี่งได้ดินุ่งได้ดิ โซมอันนี้าเิ่มยิ่งเายิ่จจายอะแม่ายอ๋อนี้ลูกของพายอย่างน้อยมีบอลลูกคนน้อยเด้อเด้อเด้อเมื่อนานเนี่อ่มียังไม่แล้นี่นะน้องอนี้กันอย่างน้อยนเนี่ยนะ แห้ไฟนุ่งนี่นะตีเบอรออันนี้ผู้สายผู้หญิงนี่เอ้ยโอไรอะาผู้แ่รดอันนี้อ้าวอาผู้่ยีด้าจงยด้นะมือมือย่งปูะด้ ลืมเอาเครื่องเด็กน้อยมาไล่เนาะสอันนี้ผู้นี้เดรรลเข้บใจวใจกัใจกันเขอบใจก็ดก่า้นเออเออนี่ผู้นั้นไขผู้ยิงผู้ิงเนี่ยนะผู้น้อนน่านะผู้ผ้อย่างไรเะซื้อยังงูเลนน่ะเออายไทยมอ ขอบใจเบิรงขอบใจเลยเข้าใจเขอบใจน่าเทอันนี้มันทรงผู้ใหญ่ใคห้อะไรจะนุ่งได้บ๊อบอันนี้มันมีหัวหดนี่นุ่งได้นุ่งได้นะอันนี้เป็นไผ่คนคนใ้ายหนึ่งเอาไปนุ่งนี่นะบ๊อบนุ่งวะ อันนี้เป็นส้มข้าวหยาบไปยูไก่กันหมดว่ามายูมอแม่เสื้อผู้ใหญ่หนึ่งน่าเเป็นเศร้าอันนี้เป็นส้มอุ่นนี่ไหมถ้าจนมาอยเอาให้ปลา นี่แหละห๊ะไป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  ừ, ừ, anh ไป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  à, không ไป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  <laughs> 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 ส่งให้พอให้ให้พอเนาะเนี่ยอันนี้ให้คนละตัวคนละตัวเอาเท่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 าหนุงอะไรวะอันนี้เสือ้อามให้จานี้ ບໍ່ຢາກໄປລາວເລີຍເນາະດັສົອສົຜູຍິງຫໃຈນຸນ້ດບບກສົປລນອລ อันนั้นอยู่ไก่พุ่นหมดบ่มมาเอาอันนี้ทรงผู้สาวีีบ่มเศรอาเดี๋ยวเอาปลาเอาอันนั้นให้ก็ได้มันให้จะเอามามาเจ้าเลยก็ได้โอ้ยคนน้อยคนน้อยทรงหมดแล้วก้าเสื้อเดี๋ยว อันนี้ใช่สอนปะดกันยาวพดนนี่นะให้สาวไปให้ลูาวทัดใจแน่เลยมีส่งเอาบอถ้าบนนงก็เอาไปปันพี่ปันน้องก็ได้อันนี้ก็ส่งอย่างมาก sống xong bố rồi bông con nữa bài <laughs> mà

ไม่ได <mm ้ม like ีลูกเ้า้ลูกเาวแม่นี่นนะขอบ่ะีไม่กับนีอ้าวสักดอกักวักเช้าเกมเนี่ยอันนี้เสื้อนุ่งนอน ฉันนอนไม่เจ้าบะผู้สาวห่าบอกเลยุยไมมาคุดเม่คุยไม่คุยม่คนยม่คุยไมม่นไม้นม่คม่ม่คนยไม่ค้ยมุ่ไมม่ไม่่้ไมผู้ใดมีเอยเป็นมม่นี่ยไงงไง่ไม่

คดูน่เบะลาฟันหีดีลยกุ้ยขอหวานอนงันอนีอ้ก <c oughs> ็เป็นสุดนงนอนเลยนะนงนอนเดี๋ยวคุใช่ยชกุ้ยไฟนวอนน้เจนอนเนี่ยบอสบอส เครื่องกุ้น้อยหมดแล้วบอได้เอามานำอันนี้เป็นส้มนุ่งนอนถ้าพเจ้าก็เอาเลยอันน้เนาะเอาเครื่องมาให้อันนี้ดูห้องพนักงานอยู่ห้องการเดียวกับจิ้งเนาะทูเอาบ่จื้อบ่จื้อบออันนี้พิเศษเนาะพิเศษให้คนน้อยเพราะว่าลูกสายค้องหนัดที่เห็ดแยกนำกัน อแม่เป็นแม่ข้องอันแม่มียนัดวะอ๋อเป็นยังนี่เป็นพาักงานเลี้ยงเนี่ยเป็นพญานะวะดูกทับเส้นนะกระดูกทับเส้นวะเอาไปไว้นางเนาะไปเอาใบหนาแบบไปเดี๋ยวเอาไว้เอากไว้นี่เพื่อก็ะดิอันนี้เอาไว้ให้อันตายเด้อว่าะในหน่อย บ้องนัดกัเลยวันเมื่อกี้จะอ้อมมาโถ่ห้าเราจะวันนัดกําลังขี่รถมาโูกลูกอมใส่มาก็โทรมาบอกบอกเมียเมียนัดลูกไปใส่ไปเอาดอกเข้มเอาดอกเข้มโอ้มนลูกบองแค่แบบดอกเข้มกเอาพี่น้องเนาะตอนนี้ติ่งกอได้อออกมาจากบ้านน้ำหลืเน้อเมื่อกี้ลืมท้ายพี่น้องเบิ่งนี้คือเส้นทางอันเข้าบ้านน้ำหลืเนาะพี่น้อง ห่างจากอันเส้นทางใหญ่เข้ามากน็น้อยเดียวซื่อๆเนาะเส้นทางเส้นทางใหญ่จะยวนออกไปหั่นแหละพี่น้องอ่อเข้าอันนั้นเนะาะเจ้าน,นี่เนาะพี่น้องิงเห็นแบบว่าอันอบอุ่นน,นีน่เนาะอยู่แบบรวมกันหนะอบอุ่นมีนเผาะจะมีสนเผากมุแลกับสนเผาันอ่าแลแนแตนเนาะอยู่นํากันเจ้า นกันอยู่เลยบ่ได้แบงง่งแยกกันอยู่เนาะมีซองชนเผ่าก็ลังคาเฮือนก็นจะประมาณ100ปลายเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางยังเป็นเส้นทางเกา่าเส้นทางเดิมตั้งแต่ปีอ่าดาวปีกว่ามาเพิ่นเลยเนาะก็อ่า FC ที่ว่าได้เห็นคลิปติ๊งเอาลงไปเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮามาแจกเครื่องให้น้องๆเนาะแต่ว่าเสียดายว่าติงเอามา,าบ่ได้ลเนาะเพราะว่าขีรถจักมาก็ต้องเอามาแต่เป่าเดียวนะอนกัน,น้พี่น้องติงกับมือกองอนกันแม่น อันอามาริเตเปาเดียวก่อครั้งหน้าก็จะเอามาแจกน้องๆอีกเนาะถ้าว่าผู้ใดอยากอา่าบริจาคเครื่องหรือว่าอยากอันเครื่องที่ว่าอา่านุงบ่ไดแล้วเฮาเนาะก,ก็สามารถติดต่อฝากมาให้ติ้งไดเนาะเอามาแบ่งให้น้องๆเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนนเผาหั่นนะก็ส่วนมนจะแม่นอาชีพของเพิ่นมนจะแม,ม่นประชานเนาะพี่น้องเนาะจะบ่แม่นอันอา่าพนักงานกนเงินเดือนหั่นะนะแบบหาเากินค่จังซี่เอ เคีอนที่เอาเห็นเนาะให้ผู้ใดเพิ่นก็หมักนะเอาเครื่องเนาะก็อาจจะบ่เบป็นเครื่องใหม่แต่ก็แต่ก็มันยังดียังงามเนาะที่ว่าเอามาแจกๆจกให้ก็ครั้งหน้าก็จะพาเอซีทัวร์ออกเนาะแต่สักครัง้งหน้ามันอาจจะเอามาไล่กรณีนู้นหนึ่งค่ะนะเพราะว่า ยังมีไล่คนที่บดได้เนาะจริ้งแจ้งมื่อนี้นะก็มีแต่บางส่วนเนาะซื้อๆนะได้เนาะเอาพี่น้องเนาะก็ฝากคลิดเด้อเนาะฟ้า,าเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ้งเนาะเป็นมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะช่วยพักดันให้ติ้งเด้อเนาะเพราะว่าคลิปน้งพี่น้องเนาะเป็นประมาณสองอาทิตย์ปลายแหละบดได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะติ้งออกกัำมือกองอยจะได้ข้อตัวกลับกอนเนะาะพามาชมบรรยากาศตอนแรงอ๋อสบายดี